ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีวันอังคาร ที่ 6 กรกฎาคมนะครับ วันนี้ เรามา อยู่กันเช่นเคยครับหน้างานครับวันนี้ นะครับ ตะเปริกก็ออกไปแล้วออกหลายเที่ยวแล้วตะเปริก นะครับนายนงก็มาแล้วครับ นายนงกำลังเสียบท่าอยู่ วันนี้แมคโครไปไหนอีกคันหนึ่ง นะครับ
ตัดสแตนเลสออกเพื่อโชว์สติกเกอร์
ไอ้ยา อย่างนี้แหละโปรโมทให้ดัมซิ่งดินด่วนแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวครับแก้วเลยครับ เดี๋ยวเจ้าของสติกเกอร์ จะไม่พอใจเอาถ้าเรายังไม่ติดนะครับ ตอนนี้ครับ เคซีบัตไทยแลนด์ กับรถดัมซิ่งดินด่วนนะครับ ประชันกันแล้วนะครับ ได้สติกเกอร์ติดเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็รอคิวอยู่ครับ รอคิวไปตักดินนะครับ รอคิวไปตักดิน ครับ รอคิวไปตักดินอยู่ คิวของน้อยหน่งจะออกแล้วครับตอนนี้ครับหน่งจะได้ออกแล้วหน่งไปเทตรงไหนไม่รู้ นะครับ วันนี้ รถแมคโครตักคันเดียวอีกแล้ว ต้องรอเวลาอีกแล้ว นะครับ ต้องรอเวลาอีกแล้วนะครับ ครับ รอคิวแมคโครคันเดียวอีกแล้วครับตอนนี้ เห็นรถแถวข้างบนแล้วขบวนยาวเท่ากับงานพระป่าเลยครับดูครับ ซูมให้ดูใกล้ๆครับ ขบวนยาวเหยียดเลยครับ ขบวนยาวเหยียด บางคันก็ลงตรงนี้บางคันก็ลงโน่นครับ ครับ เลยครับ น้อยลงได้ ออกตัวแล้วนะครับ เฮ้ยน้องได้ออกตัวแล้ว เราก็จะได้เวลาขึ้นรถแล้วนะครับ วันนี้เถ้าแก่ได้เอารถน้ำ กับรถน้ำมันนะครับ จะได้เติมน้ำมันได้สะดวกครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ เป็นการใช้งานที่ดีมากครับรถแบบนี้ครับสะดวกทุกอย่าง นะครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับวันนี้ คุณปู จะออกไปโซนไหนคุณปูแล้วลมพนูเหมือนเดิมหรือเปล่า เราจะไปเทที่เดิมนะครับ ของตาเสลือยวันนี้ เราต้องวิ่งเบาๆนะครับ เพราะว่าเขตชุมชนเขาร้องเรียนมานะครับ วิ่งเหมือนรถขายโอ่งนะครับ เรามาถึงที่เทเลยนะครับข้างร้าน หลังร้านไพศาลก่อสร้างนะครับ โอ้ใครเอา BMX มาจอดไว้อย่างนี้วะ รถไถทำหน้าที่เกรดอยู่ครับตอนนี้ อันนี้เท่าแก่ขับเองบ่
ดินตรงนี้มีโอกาสแล้วน่าจะเอามาลง
เนาะ แต่เขา เอานาไว้สำหรับอันนี้มั้ง คือหน้างานครับเทครับไม่รู้จะกี่รถครับ นะครับหน้างาน
ช้ากว่าเดิมลงเยอะเลย คันไหนจะแรงก็ต้องขับช้าๆ
นี่รถรอรถรอ รถไฟนอกรางครับ เคซีบัสไทยแลนด์ครับ โอ้มีเงาะขายไว้ตรงนี้
โอ้เนี่ยหวานนะมันออกคลำๆแล้ว ฉีดแป๊บเดียวก็แห้ง